การก่อสร้างแนวกันดิน ที่บริเวณสถานีรถไฟบ้านใหม่สำโรงครับท่านผู้ชมครับทำไมถึงทำการก่อสร้างแนวกันดินนะฮะท่านผู้ชมในกรณีที่ รถไฟความเร็วสูง ทำการยกระดับนะฮะพื้นฐานของเอ่อระดับถนนจะต้องถมดินขึ้นไป นะฮะให้พอประมาณ กับตอม่อดังนั้นเมื่อดินถมขึ้นไปแล้วนะฮะ กันดินทะลักไปอีกด้านหนึ่งของทาง เส้นทางดังนั้นจึงจะต้องทำการสร้างแนวกันดินตลอดทางครับท่านผู้ชมที่ยกระดับตั้งแต่คลองไผ่ไปจนถึงนครราชสีมาครับท่านผู้ชมเพราะว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่จะมีการยกระดับนะฮะ ความสูงต่ำไปตามระดับครับท่านผู้ชม ที่ตรงบริเวณนะฮะการก่อสร้าง นะครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับต้องกราบขอบพระคุณมากที่รับชมรายการของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเราด้วย เราจะได้มีคลิปใหม่ๆ มาเสนอท่านครับ ขอบพระคุณมากครับ